ยกใส่ตะไคร้
แม่ครัวเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะเฮ็ดหยังเนาะ
แม่ครัวเฮ็ดอันแกงไก่จ้า
ในเนียงโอกาสหยังนี่แม่ครัว
โอ้ยสิขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
เอ อ แม่ครัวแม่ครัวจีแจงกันจังมื้อนี่
กินแกงไก
เอ่ อ
ใส่ฟักนะแกงไก่ใส่ฟัก
ครับ
นั่น
เออ
โอ้ยแต่ผู้ขานหับอันเทิงอันนั้นก็ได้ไปลงเขาถามไม่ใช่พรคือท่าลิดท่าแต่ลิปสติกบุญเดือนหกก็ได้พ่อใหญ่พันจักลักเอาไปลงตะเหิง
เจ้าของภาษาเรียนซ่านแซ่
มื้อมื้อไหนมื้อไหนแม่แม่มื้อไหนขึ้นขึ้นบ้านใหม่มื้อไหน
มื้ออื่นเช้านี่ล่ะค่ะ
มื้อนี้เลยเตรียมเฮ็ดเตรียมเตรียมงาน
เตรียมกับข้าวต้อนรับพี่น้องเข้ามา
ครับ
มื้อแรงนี่ล่ะ
มื้อแลงกันบ่เริ่มเริ่มแต่มื้อแลงสินี่
เออมื้อแรงมื้อแรงมีรถวงดนตรีจ้า
เอ้วงตีมาจะใส่เนาะ
โอ้ ตะกวงตะไก่พุ่นแล้วเดียนล้าวเฮาพุ่นแล้ว
มาจากหนองคายแม่นบ่
โอ้จากหนองคายเดียนล้าวพุ่นแล้ว
เอ อ
โอ้วันแม่พอด
เออ
ไปสัมภาษณ์พญายุทธเลย
เอาอัน อันอันนี้อันนี้เฮ็ดกินตอนเที่ยงที่นี่
ตอนเที่ยง
เออถือว่าแม่ครัวมาซอยกันเนาะอันนี้อันนี้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง
ทำกับข้าวเที่ยง
ตำหุ่ง อันตำหุ่ง เอาเอาพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆไปเบิ่งเรื่อยเอาเอา
นี่ไปเรื่อยลาบชีนไปเรื่อย
พอเรียกพอเรียกเฮ็ดหยังพอเรียกเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยไปเรียกให้ลาบชีนนี่บ่เนี่ย
เอออาบสิเต
ครับโอ้ยบ้านเฮากำลังมวนขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้องก็ได้
เออเอาโอเคโอเค เออ
หาไม่เราไปกินเราอย่างเดียว
เอาทีมงานนี่เฮ็ดหยังทีมงานนี่เฮ็ดหยังนี่
เราแล้วเหรอ
ทีมงานนี่กินเหล้า
พี่ไปกลัวเราไปเห็น
ใส่ได้เอายกด้วย
พี่ยก
เออเอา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 ตามตามอัธยาศัยเนาะบ่ว่ากัน
ได้เงินมาปั่นก่อนแล้ว
มานี่มามาไฟนี่เฮ็ดหยังนี่ ยายเฒ่าสองคนนี่เฮ็ดหยังนี่
อันหมากมันพูดสิดอกหันผู้
เออ หมายผู้เตรียมขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่
เตรียมขึ้นวันไหม
ครับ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 เอาเอาเอาสิไปเบิ่งไปเรื่อยเด้อ ครับไปเบิ่งบ้านเบิ่งบ้านบ้านบ้านเพิ่นเป็นได้บัดนี้
โอ้ยรถมาแล้ว
เอ้ยพี่น้องข้าส้มขึ้นบ้านใหม่ โอ้ยเพิ่นไปหาเงินหาทองสร้างบ้านใหม่สิขึ้นบ้านใหม่ในมื้ออื่นนี่เบิ่งเด้อเบิ่งบ้านเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเตรียมอ่อนซ้อนหลาย เฮ็ดแปรร้านพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่เฮ็ดแปรร้านพุ่นน่ะบ้านเพิ่นน่ะ เป็นเป็นหมู่บ้านที่ โก้หรูก็ว่าได้ บ่เงินหลักล้านพี่น้องเออ มาหลายล้านมาหลายล้านก็ว่าได้ ครับครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ้านครับ ผู้ค้าก็ได้ดีใจนำลูกนำหลานที่ไปหาเงิน เขาไปหาเงินใส่ตี ไปหาเงินทางเกาหลอกเกาหลีพุ่นละ เออมีอมมีแอร์มีห้อง เออ มาได้สิ สิพาพี่น้องขึ้นเบิ่งบ้านเบิ่งเบิ่งเบิ่งในห้องเบิ่งในห้องพี่น้อง
แต่ละ
เอาเบิ่งในห้อง เบิ่งในห้อง มามามานี่มานี่มานี่มามาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์ในห้อง อันนี้ห้อง อันนี้ห้อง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 ยังนี่ มามานี่มานี่มานี่
นี่ป้าไปแล้ว
มานี่มานี่มานี่ห้องอันนี้อันนี้ห้อง
ฮะ
อันนี้ห้อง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 ยังเขาเอิ้นห้องยังนี่
ห้องนี้ก็พอครับ
อ่า
อันนี้ห้องนี้ครัว
ห้องครัว
อ่าเนี่ยอืม
ไปไปไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อยนะอันนี้ห้องห้องดูหนังฟังเพลงเนี่ย
ไปเบิ้งไปเบิ้ง อ่ะอันนี้ห้องยังกันนี่
ห้องดูหนังฟังเพลงห้องเนี่ย
อันนี้อันนี้หลอดไฟหลายประเด็นหลอดหลอดไฟนี่
แปดพันกว่าครับเนี่ยห้องนี้
เพราะ
อ่า
เพราะหลอดไฟเห็นบ่
ครับอ่า
อ่าต่อไปมามาไปเบิ้งต่อไปเรื่อยไปเบิ้ง
อ่า อ่าอ่า อ่า
ไปเบิ้งไปเรื่อย
ไปเรื่อยนะ
เอ้ยพี่น้องเบิ้งเด้อ
อ่า
นี่คือว่าหลังการรู้ละ
การดูแลเต้
เปิดเรื่องนี้อันนี้ห้องนี้ว่าห้องอันนี้ห้องยังนี่
เออนี่อันนี้ห้องห้องเจ้าของบ้านครับนี่
ห้องนี้ว่านี่ห้องน้ำ
ครับห้องน้ำเออห้องน้ำเออ
ห้องน้ำรู้ละเรื่อยๆแล้วของการเบิ้งครับ
เออ เออ
เบิ้ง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 พี่น้องเบิ้ง
เออห้องน้ำเออ
ไปต่อไปไปเรื่อยไปเรื่อย
เออ เออก็ไปห้องนอนนี่ห้องนอน
ต่อไป อันนี้เปิด
นี่นี่ห้องนอน
อันนี้ห้องนอน
ครับ
เอออันนี้หลอดหลอดไฟ
หมื่นหกครับล่ะเนี่ย
หลอดเดียวมือหนู
ครับ
เออไป
เออ
มีแอร์ว่าง
นี่แอร์ทุกห้องแอร์ทุกห้อง
แอร์ทุกห้องไปไปเรื่อยไปเรื่อยอ่าไปไปไป
เออ
อันนี้
อันนี้ส
อันนี้ก็ห้องห้องยังนี่เขาห้องยังนี่
ห้องห้องรับแขกห้องนี่
อันนี้ห้องรับแขก
ครับหลอดไฟสองหมื่นกว่านี่
หลอดไฟนี่สองหมื่นกว่าพี่น้อง
เออหลอดไฟสองหมื่นกว่า
แบบ สบหลอดไฟซื้อซื้อซื้อ
ซื้อมาได้ตัว
ซื้อว่าได้เป็นตัว
อืมอืมไป
แหมวัน นี้นี่มีนาฬิกาป่ะ
อืมนาฬิกาแปดพันนาฬิกา
แต่ว่านาฬิกาแปดพัน
อืมเดี๋ยวว่า
เอาภาพพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเรียกเฮ็ดอ่า
อันนี้เปิดเปิดเปิดเห็นเบิ่งด้วยห้องยังนี่
อันนี้ห้องห้องรับแขกอันนี้ห้องรับแขก
อันนี้ห้องรับแขก
อ่าอันนี้ห้องนั่งห้องรับแขก
ไอ้ไอ้หลอดไฟตัวนี้เท่าไหร่
เจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันกว่า
ครับอันนี้ห้องนั่งรับแขกนี่
อันนี้ห้องน้ำรับแขกของส่วนร่วมมาเนี่ย
อ่า ครับของส่วนร่วม
ไปเบิ่งของส่วนร่วมกัน
อืมแต่สะโพกกับแปดพันเก้าพันเลย
เอ๊ะ
อืม อืม
เฮ้ยอันฟักบัวเนี่ย
อ่าสองบัวเบิร์ดบัว
ไปไปไปเลย
อืม อืม แต่นั้นเอานี่ล็อกด้วยเนี่ย
เออไปอันนี้ห้องยังอันนี้ห้องยังด้วย
อันนี้ห้องนั่ง ห้องนอนย้ายนี่
ห้องนั้นได้
อ่าอันนี้หมื่นสาม ไฟ
เราไปเป็นเบอร์สาม
ครับอืม
ห้องน้ำอีก
ห้องน้ำ
เออ งบประมาณเป็นเซ็นแล้วคนลายไปเลยเนี่ย
สามล้านกว่าครับเนี่ย
สามล้านกว่าเออจบ
เออ เออ
ไปหาเงินมาตั้งไหนก็เลยมามาสร้างกันที่มัน
ร้านเทสครับเกาหลี
เฮ็ดเกาหลีเห็นว่า
ครับอ่า
นี่ล่ะพี่น้องเป็นงานเกาหลี
อ่า อ่า
อย่าดูถูกเด้อพี่น้องเด้อไปใส่แรงงานนี่
อ่า
ไปใส่แรงงานสามารถสร้างฐานะ
สามล้านกว่า
เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองในฐานะ
อืม
สามล้านกว่าบาท
อืม
พี่น้อง
อืม
ให้เข้าใจเนาะ
อืม
ในวงเงินสร้างบ้านสร้างช่องนี่สามล้านกว่า โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง บ่ถือว่าธรรมดาถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะลูกเต้าหลานหลานเฮาขอแสดงความดีใจน้ำลูกน้ำเต้าเด้ออ่า สร้างบ้านสร้างเมียงได้ในวงเงินสามล้านหายากเด้อพี่น้อง ในแม่กรุงเทพกรุงไทยนั่นสามล้านนี่ในภาคอีสานเฮาถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับครับครับโอกาสนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำผู้ขาดเลยเด้อครับครับครับโอเคครับ
บ้านนี้มือนี่